สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน จะตกไม่มาก เลยมาดูนา มาดูลูกข้าวเลยครับ อีแปลงนี้มันเพิ่งเกี่ยวไปแล้วออกรวงขึ้นมา น้ำท่วมไม่ถึง น้ำลง เริ่มลง มาดูลูกข้าวหน่อยครับ มันเริ่มแก่ เริ่มแก่กันบ้างแล้วครับ ออกมาเนี่ย โอ้ ได้หลายเกวียน ข้าวดีซะด้วย ที่เว้านี่มันน้ำท่วมไง ที่มันต่ำ ขึ้นห่างหน่อย จะขึ้นมาใหม่ๆ เดี๋ยวก็ออกรวงนะครับ ใกล้แล้วครับ เกี่ยวไล่ๆ กันเนี่ย เขาจะเกี่ยวไหนมันแก่ จะเก็บเกี่ยวเลย เขียวๆ แล้วเข้าทั้งนั้นเลยครับ ใกล้ออกรวงแล้ว ที่ไหนที่ออกรวงแล้วก็จะดูไว้ก่อน แก่เขาเกี่ยวเลย เที่ยวเดียวเลย มันจะออกรวงไล่ๆ กันนะครับ แก่ๆ ไล่ๆ กัน เขาจะไม่รอให้กรอบ ถ้าข้าวกรอบแก่มากๆ มันเกี่ยวแล้วจะร่วงจะเสียหาย จะประมาณนี้ครับนี่ เยอะเลย คำนวณแล้วจะเกี่ยวหมดเนี่ย สองเกวียนได้ครับ ร่วมสองเกวียนเนี่ย แต่ไปทำพันธุ์ไม่ได้ รวงเม็ดข้าวมันเล็ก เนี่ยเป็นแบบนี้ครับเนี่ย แปลงโน้นไม่มี ไม่ออก มีแปลงนี้แปลงเดียวที่ออกรวงครับ สีกินได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อข้าวสารเขาเลย เดี๋ยวให้ลงสีสี พอฝนมันเบาบางเลยก็เอาไปตากได้ เกี่ยวแล้วไปตากเลย ตากแดดไว้ รวมกองก็เข้าโรงสี โรงสีที่เขามาเอาครับ มารับไป ไกลสุดเลยครับ ให้ดูใกล้ เนี่ย เริ่มเหลืองก็มั่งก็มีแล้วครับ บางพันธุ์ก็ออก บางพันธุ์ก็ไม่ออก เหมือนกับเราทำได้สองเด้งครับ นี่กำไรแล้วครับเนี่ย ข้าวมันถูกเราก็เก็บไว้กินได้ แต่ไม่มาก เห็นไหมครับ เอานี่ไม่ได้เลยเนี่ย แต่กอมันห่างแต่จะรวงจะใหญ่หน่อย ลูกมัน เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยห่างเนี่ย น้ำที่มันลึก หวานไม่ได้ต้องดำแปลงนี้ดำหมดครับ ต้นตาลโค่นไปต้นเอาไว้ต้นนึง เป็นข้าวกอขอ เดี๋ยวพอเกี่ยวเสร็จเนี่ย ยำเลย ทำต่อครับ ประมาณนี้ครับนี่ เข้าดีซะด้วย ข้างหลังมันเป็นป่ายาง ป่ายางเป็นสวนกล้วยไป สวนกล้วยห่างๆ เห็นไหมครับ สวนกล้วย ไอ้นั่นขายผล ขายลูกขายเครือมัน ประมาณนี้ครับนี่ เกี่ยววันเดียวก็เสร็จแล้วครับแป๊บเดียว เราใช้รถ ที่มันไม่จมดินเลนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เข้าร้านตากเลย คนเกี่ยวเขาจะรู้ หัวข้างหน้าก็บุกต้นกล้วยไป เอาไปกินกัน เนี่ย ป่าไผ่ ธรรมดาแถวนี้ไม่เป็นป่าไผ่หมด ช่วงข้าวราคาดีเขาก็ บุกป่าไผ่ออก ไผ่เนี่ยก็เคยเอาไปทำส่งโรงงานทูบ นี่เลิก เป็นไผ่ที่สุก นะครับหลังนู้นนะ นี่ กล้วยมีลูกกองนะครับเนี่ย เอาไว้กินกัน หัวคะนา เริ่มเหลืองแล้วเข้านี่ เม็ดดีๆเขาเลยเต่งๆนะไม่มีหญ้าขึ้นปนเลยไหมครับ มีก็น้อย เป็นบางที่ แปลงไหนสมบูรณ์มันก็ ขึ้นงามดีเพราะปุ๋ยเก่ามันอยู่ไง เห็นไหมครับผมจะพามาดูลูกเข้า เหลืองแล้วเริ่มเหลือง ลูกเข้านาปังเป็นข้าวกขอ สวัสดีครับ